สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เป็นเกมที่ 26 ของฤดูกาลนะครับ ลิเวอร์พูลเล่นที่ Anfield ต้อนรับการมาเยือนบอร์นมัธนะครับ ตารางคะแนนณตอนนี้นี่ลิเวอร์พูลหล่นลงมาเป็น รองจ่าฝูงแล้วนะครับมี 62 คะแนนเท่ากับแมนซิตี้แต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองนะครับ แต่ว่าแมนซิตี้แข่งมากกว่า 1 นัดส่วนบอร์นมัธ มี 33 คะแนนนะครับอยู่ที่ 10 นี่คือรายชื่อ 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์แผงหลังก็จะมีเฟอร์จิลฟันไดโจเอลมาติปแอนดรูโรเบอร์สันเจมส์มิลเนอร์ กองกลางใช้ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันโจโยไวนาดุมและ3ประสานแดนหน้าเป็นซาโดมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาและโรเบโตฟิมิโน ส่วนบอร์นมัธครับผู้รักษาประตูเป็นเบโควิชแผงหลังก็จะมีซิมสันซิปคุกนาธานอาเก้อดัมสมิธ กองกลางเป็นเลอมาเดกอสลิง โจชัวคิงแรนเฟเซอร์โชแมนและ หน้าเป้าเป็นคารัมวินสัน สำคัญมากครับเกมนี้ลิเวอร์พูล แต้มเท่ากับแมนซิตี้ แต่ว่าแข่งน้อยกว่า1นัดเพราะฉะนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลต้อง มีแต้มนะครับต้องมี3แต้มแล้วมาเน่โอ้โหจังหวะแรกมาเลยครับโดยมาเน่ 1-0 ครับ โอ้โห โอกาสแรกนะครับแล้วมาเน่มองย้อยเข้าไปครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับโอ้โหได้ประตูนำอย่างรวดเร็วครับลิเวอร์พูล จังหวะซาร่าให้ ไวนาดุมบอลฉลับ มาเน่แม่คือ ไวนาดุมไม่แน่ใจว่าเจตนายิงหรือเปิดนะครับ แต่บอลฉลับมาเข้าทางมาเน่แล้วได้โหม่งเข้าไปครับ ทางด้านเบโควิชนี่ก็ออกมา พยายามจะปิดมุมนะครับแต่ว่า มันไปมาเนี่ยคือเปิดช่องให้มาเน่โหม่งเข้าไปทางเสา2นะครับ ครับ 1-0 ครับ เดี๋ยวมาบอลฉลับเฮนเดอร์สันไวนาดุม ออกซ้ายที่เซโดมานี่ บอลยังไม่ออกครับฟิมิโน่ ติดเฟเซอร์มาแต่บอลยังไม่ถึง เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันนะครับ วางไปที่ฟิมิโน่โอ้โหเต็มเต็มครับ2-0โอ้โหวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายครับ ของทางโรเบโตฟิมิโน่โห เฮนเดอร์สันวางบอลแม่นเหลือเกินครับ แล้วฟิมิโน่ซัดลูกนี้เข้าไปครับ โอ้โหได้ประตูที่2ติดติดกันครับลิเวอร์พูล พยายามหาช่องครับ แล้วดูเฮนเดอร์สันวางลูกนี้ครับ ไม่ต้องจับครับฟิมิโน่ โอ้โห เสาแรกครับ หมดสิทธิ์ครับเบโกวิชลูกนี้ 2-0 ลิเวอร์พูล ได้ประตูที่2ติดกันเลยนะครับ นั่นเฟเซอร์เปิดมามิลเนอร์โขงมาได้แถว2เป็นกอสลิงโอ้โห มีโอกาสเหมือนกันครับบอร์นมัธ เกือบจะทำได้ด้วย มิลเนอร์โมงสกัดออกมาแถว2โอ้โหบอลสายแต่บอลหลุดกรอบนะครับ กอสลิง อะไรส่งครับสั้นๆกับฟานได เจมส์มิลเนอร์ เกม นัดที่ผ่านมาครับเกมที่ไปเยือนเวสต์แฮมนี่ เฮนเดอร์สันกับไวไนดุมไม่ได้ลงนะครับเพราะว่ามีอาการ มีไข้ก่อนนะครับ เป็นที่กล้ามเนื้อนะครับขออภัย มีอาการป่วยก็เลยไม่ได้ลงนะฮะสมิธให้เชอร์แมน เฟเซอร์ ไวนาดุมครับออก มาที่เซโดมานี่ ฟิมิโน่กรอบเคโตไหลไม่ถึงซาร่าโอ้ไปติดกันเองมาแล้วคืนกลับไปที่เบโกวิชครับเปิดขึ้นมา ไวนาดุมให้ ฟาบินโยเฮนเดอร์สันคืนฟันไดฟาบินโย ชิงครับ ฟันไดให้ฟาบินโย อย่างขึ้นแล้วเฮนเดอร์สันให้ไวนาดุม ไหลต่อที่ฟีมิโน่โอ้โหปิดเสาแรกได้ดีครับทางด้านเบโกวิชแล้วก็ชกทิ้งออกไปครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ เฟนโยเฮนเดอร์สันไวนาดุมไหลให้ฟีมิโน่ครับกดด้วยขวาครับ มาลุ้นลูกเตะมุมกันต่อครับลิเวอร์พูล จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นคนเปิดครับเฮนเดอร์สันเปิดมา เคลียร์ออกไปได้ครับบอลอยู่ที่ไรอันเฟเซอร์ ติดฟันได้แล้วบอลเกือบจะเป็นดี เฮนเดอร์สันมิลเนอร์มาติป โรเบิร์ตสันไหล อู้ไม่ล้ำครับโอ้โห 3-0 ครับโดยโรเบโตฟิมิโน่โอ้โห ไม่ล้ำหน้าครับโอ้ทำให้ฟิมิโน่หลุดขึ้นไปแล้วยิงลูกนี้ครับ 3-0 เลยครับโอ้โห ยังไม่จบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลหนีบอร์นมัธเป็น 3-0 โอ้โห เก็บกดหรือเปล่าครับ <laughs> สองนัดนี่เสมอทั้งสองนัดนะครับ เสมอเลสเตอร์และเสมอเวสต์แฮมนะครับด้วยสกอร์ 1-1 โอ้โหเกมนี้ 3-0 ไปแล้ว โอ้ คือหลุดเลยครับแล้วฟิมิโน่ก็ไม่พลาดครับ เอาละครับ 3-0 แล้วไม่แน่ว่าจะมีประตูเพิ่มด้วยหรือเปล่านะครับ ช่วงครึ่งชั่วโมง เป็นครึ่งชั่วโมงที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีครับ แล้วไวนาดุมฉกได้แล้วไหล โอ้โหฟิมิโน่หลุดไปแล้วฟิมิโน่หลุดโอ้โหติดเบโกวิชครับ เกือบจะเป็นแฮตทริกของโรเบโตฟิมิโน่นะครับโอ้โหแต่เบโกวิช เรียกว่าออกมาได้เร็วครับนี่ครับ หลุดอีกแล้วครับฟิมิโน่ แต่ จับยาวไปนิดหนึ่งครับ โอ้ไม่นั้นนี่มีลูกที่4ครับ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลได้เตะมุมครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันจะเป็นคนเปิด เฮนเดอร์สันเปิดมาเสา2แล้วไฟหน้าต้มโดนเสาครับโอ้โหยังแค่ 3-0 ฟาบิโยหนีได้ฟาบิโยซัดไกลครับโอ้โหหลุดกรอบ โอ้โหวันนี้ลิเวอร์พูลดุจริงๆครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับจังหวะ คราวนี้น่าได้ครับ ไวนาดุมจิ้มไปโดนเสานะครับอันนี้แถว2โดยฟาบินโยครับ อันนี้ห่างไปนิดนึง คู่นี้เพิ่งจะเจอกันเดือนธันวาคมนะครับ ลิเวอร์พูลไปเยือน Bournmouth แล้วบุกไปชนะ 4-0 นะครับ ฟิมิโน่ไหลมีลูกสี่หรือเปล่าโอ้โห มาเน่นะครับมายิงลูกนี้ไปติดเซฟเบโกวิส แล้วก็เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ โรเบอร์สันให้มาเน่ เฮนเดอร์สันไปได้เฮนเดอร์สันซัดไก่โอ้โหเบโกวิสโอ้วันนี้งานหนักจริงๆครับ ลิเวอร์พูลมาใหม่ครับโรเบอร์สัน ไหลให้ซาโดมาเน่ ไปไม่ได้เฟเซอร์ วิลสันให้เลอมา เลอมันวาง นิด แล้วเฮนเดอร์สันไหลมาซาร่าข้างหน้าไม่มีต้องคืนแล้วครับมิลเนอร์ให้ซาร่าอีกครั้งแล้วไหลทะลุไม่ถึงฟิมิโน ซาร่าพยายามจะไปแย่งกลับมาครับแล้วจบครึ่งแรกครับ โอ้โหเป็นครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูล บุกฝ่ายเดียวครับ มาแล้วก็นำ Bournmouth ไปถึง3-0นะครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับลิเวอร์พูลกับ Bournmouth นะครับ ถ้าเกมนี้ลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้ก็จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปนะครับ เป็น65คะแนนแข่งเท่ากันด้วยนะครับ แล้วดูจังหวะนี้โอ้โห ของทางโจชัวคิงนะครับบอลหลุดเสาสองออกไปครับ โอกาสที่ Bournmouth จะตีไข่แตก โอ้ สังเกตมา 2-3 นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเสียประตูทุกนัดเลยนะครับ เสียมากสุดก็เกมที่เจอกับพาเลซนี่แหละครับเสียไปถึง3ประตูที่ Anfield ฟิมิโน่ ได้ครับฟิมิโน่ไหลบอลฉลับเลอมาสไลด์ออกไป โจชัวคิงมายังได้ครับกอสลิง คืนเบโกวิส เปิดขึ้นหน้ามาอดัมสมิธวางไปแล้วมาเป็นโรเบอร์สัน วัดทิ้งออกข้างเลยครับ ลูกทุ่มของ Bournmouth เชอร์แมน ไปเป็นเฟเซอร์ ไปดมดักไม่ได้ครับแล้วโรเบอร์สันให้ฟาบินโย เฮนเดอร์สัน ฟิมิโน ไวนาดุมออกซ้ายมาเน่คืนที่ฟาบินโย โรเบอร์สัน ไวนาดุม บอลฉลับ แล้ว แม่ก็เป็น Liverpool ยังเก็บได้อยู่ครับเฮนเดอร์สันอ้าวโดนดักโดยเลยมา คาราวิลสัน ไปไม่ได้ซาร่า ยึกยักอ้าวได้ฟาว ฟรีคิกของ Liverpool ครับโดยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เปิดมา โรเบอร์สันตามให้ฟาบินโยไม่ผ่านเลยมา คาราวิลสัน ก็ไม่ผ่านมาติปครับฟาบินโยออกซ้ายไม่ถึงมาเน่ เฟรเซอร์ อ้าว ได้ฟาวด้วยครับ เป็น ฟาบินโยโอดโลมาเน่ด้วยนะครับ แล้วอ้าวมีจังหวะปะทะคราวนี้ Liverpool ได้ฟาวนะครับ มิลเนอร์ให้เฮนเดอร์สัน ซาร่าไหลฉลับมามิลเนอร์เก็บติดซิมสัน เบโควิชเปิดขึ้นหน้ามา มิลเนอร์วางมาที่ฟีมิโนไหลมาที่มาเน่โฮโฮเบโควิชอ้าวน่าจะ ล้ำหน้าก่อนแล้วครับ เหลือจะฟาว แต่ว่ามีเสียงนกหวีดก่อนนะครับ ไม่ได้อะไรเป็นลูกฟรีคิกของทางบอร์นมัธนะครับ จอร์แดนไอครับลงไปแทนโจชัวคิง เบโกวิชครับเปิดขึ้นมา เป็นจังหวะฟาวนะครับสักครู่นี้ ซาร่าเอ้าหลุดเลยครับซาร่าโอ้โหหลุดกรอบครับ ยังแค่ 3-0 ครับ ลูกที่ 4 ยังไม่มาครับโอ้โหมูฮัมหมัดซาร่า โอกาสทองครับเมื่อสักครู่นี้ดูครับจังหวะที่ กลางสนามครับไปตุ้มฟิมิโน่แล้วเป็นซาร่าไปด้วยขวาครับโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับ ซาร่ายังไม่มีชื่อผู้ทำประตูในวันนี้นะครับ อ้าว เหมือนจะมีใบเหลืองครับโอ้โห ซิมสันครับ จังหวะนี้ครับ ไปโดนแข้งของไวนาดุมเลอมาโดนใบเหลืองไป โอกาสครับโอ้โห Liverpool 13 ครั้งไปแล้วครับบอร์นมัธแค่ 2 พูดถึงปี 2019 นี่ ลิเวอร์พูลเสียไปถึง 8 ประตูแล้วนะครับนะถ้านับเฉพาะปี 2019 ไอซองเบเกอร์ เสีย 8 ประตู โดนยิงเข้ากรอบ 12 ครั้งแต่ว่า เป็น 8 ประตูนะครับโอ้โห มาเน่ให้มาไวนาดมแล้วมาที่มาเน่ซัดด้วยซ้าย บอลดูเสาสองออกไปครับ ครับซาโดมาเน่ ชื่อไวนาดมแล้วก็เป็นมาเน่ครับ ซัดด้วยซ้าย เดวิดสันกับซิมสัน ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลก็ชนะบอร์นมัธ 3-0 นะครับที่ Anfield ดัมสมิธให้ที่เฟเซอร์ ไวนาดุมคืนโรเบอร์สันไวนาดุมให้มาที่ซาโดมาเน่ ไวนาดุมไปได้ครับไวนาดุม แล้วไหลมีพื้นที่มาเน่ได้มาเน่ให้ ไม่ถึงเพื่อนที่อยู่ด้านหน้านะครับ เฟเซอร์ เหลือไม่ถึง10 นาทีครับลิเวอร์พูลนำบอร์นมัธ 3-0 ซิปคุก โอ้ยังไงครับซิปคุก กว่าจะให้ <laughs> เฟเซอร์โดน แย่งตัดไปแล้ว ฟาบินโย ให้ไม่แม่นครับแล้วเป็นเกมโต้กลับของบอร์นมัธคาราวินสันจับยาวไปหน่อยครับ เฮนเดอร์สันคืนที่ฟานได ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ3 แต้มสำหรับลิเวอร์พูล ก่อนที่เกมวันอาทิตย์นะครับแมนซิตี้จะเจอกับเชลซีนะครับ แล้วจังหวะนี้ฟิโนหักข้อมาที่ซาร่าจนได้ครับ4-0 มาครบทั้ง3คนครับเกมนี้ ซาร่าครับยิงลูกที่4ให้ลิเวอร์พูล นำบอร์นมัธเป็น 4-0 นะครับ เป็นอีกเกมครับที่ ซาร่ามาเน่กับฟิมิโน่ทำครบทั้ง3ประตูครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับ มาเน่ ไหลให้ฟิมิโน่คือแปะมาให้ซาร่าครับ คือ ซาร่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับ ชัวร์กว่าครับ ก็เป็น 4-0 ครับลิเวอร์พูล สกอร์เท่ากับ เกมที่เจอกันเมื่อเดือนธันวาคมเลยครับ 4-0 ลุกกับโดมินิกโซลันเก้ลงไปโดมินิกโซลันเก้ก็ย้ายจาก Liverpool มานะครับ อีกคนหนึ่งก็คือนาธาเนียลคลายแต่นาธาเนียลคลายเนี่ย มาในฐานะ สัญญายืมตัวนะครับ โซลันเก้นี่ซื้อขาดเลย ซาร่า ให้มามิลเนอร์ หักมาตรงกลางฟาบินโญซัดไก่โอ้โห super save ครับของทางเบโกวิส มาเกือบจะ 5-0 โอ้โห ยังไม่จบครับ เกือบมีลูกที่ 5 ถือว่ายิงดีครับฟาบินโญแต่ว่าเบโกวิชก็ ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ ปัดทิ้งออกไป เฮนเดอร์สันครับ เปิดลูกเตะมุมเปิดมาเสาสองได้โคกโอ้โห 5-0 โอ้เป็นแฮตทริกของฟิมิโน่ด้วยครับโอ้โห จะจบเกมอยู่แล้วครับโอ้โห Liverpool ปิดท้ายด้วยลูกที่ 5 ครับ แฮตทริกของโรเบโตฟิมิโน่ครับ โอ้โห ก็ตอกย้ำเข้าไปอีกครับ คือ 3-0 มันก็จบอยู่แล้วครับโอ้โห มาถึงตรงนี้ 5-0 ครับเฮนเดอร์สันเปิดแม่นครับเปิดมาเสา2แล้วฟิมิโน่ take ตัวขึ้นโมงครับ ระยะ จ่อๆครับฟิมิโน่โขกลูกนี้เข้าไป 5-0 ผู้ตัดสินน่าจะเป่าเลยนั่นแหละครับ โอ้โห Liverpool ครับถล่มบอร์นมัธไป5-0นะครับ5ประตูมาจากแฮตทริกของโรเบโตฟิมิโน่อีก2ประตูเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่เอาละครับของจริงวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่9กุมภาพันธ์นะฮะ เวลา 4 ทุ่ม แฟน THE KOP ต้องส่ง แรงเชียร์ไปยังทีมรักของตัวเองนะครับดูว่าเกมนี้จะเก็บ3แต้มได้หรือยังนะครับหลังจากที่2นัดที่ผ่านมา สะดุดทั้ง2นัดเสมอเลสเตอร์และเวสต์แฮม ด้วยสกอร์ 1-1 นะครับและตอนนี้ ก็อยู่ที่2ครับ ถ้าเก็บ3แต้มได้ก็จะแซงแมนซิตี้ไปเป็น65คะแนนนะครับก่อนที่แมนซิตี้จะเจอเชลซีวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ เล่นก่อนได้กดดันแมนซิตี้ก่อนแต่ว่า Liverpool ต้อง ทำให้ได้ก่อนนะครับต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะฮะเอาครับ ผมต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าหากมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาครับผมต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ